สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้พวกเราชาว Bangkok Esports ก็จะพาทุกคนไปเปิดสกู๊ปพิเศษ ที่มันฟังดูแล้วน่าหดหู่ใจเป็นอย่างมาก ซึ่งต้องบอกกันก่อนว่าเนื้อหาในวันนี้ค่อนข้างจะมีความรุนแรง และน่าสลดใจ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับปัญหาเชิงชู้สาว ที่เกิดขึ้นในเกมออนไลน์ชื่อดังอย่าง Valorant ดังนั้นเราก็อยากเตือนไว้ก่อน ถึงเนื้อหาที่อยู่ข้างในครับ ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วล่ะก็เราไปชมกันเลยดีกว่า กันนั้นเราก็ขอรบกวนเวลาทุกคนเพียงเล็กน้อย ให้ช่วยกันกด subscribe ของช่องเราหน่อยนะครับ ซึ่งเนื้อหาดีๆ ประวัติผู้เล่นโดนๆแบบนี้ จะมีมาให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับเกม Valorant มันก็เป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง แนว Tactical ที่มันมีผู้เล่นหลากหลายช่วงอายุ และก็หลากหลายเพศด้วยกัน และบางครั้งเอง เวลาผู้เล่นทั้งหลายเข้าไปเล่นในโหมด matchmaking มันก็ได้พวกเขาได้พบเจอกับผู้คนมากมายไม่ซ้ำหน้า แม้ว่าบางครั้งก็ได้กดเจอผู้เล่นจากเกมก่อนก็ตาม แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยทำให้เราได้เห็นว่าสังคมเกม Valorant มันก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงกระนั้นแม้ว่าสังคมเกม Valorant จะเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ความ toxic เองก็ก่อตัวขึ้นอย่างว่องไวไม่แพ้กัน จนมันทำให้ผู้เล่นใหม่หลายๆคนต้องเจอกับปัญหาผู้เล่นที่มีความ toxic เข้ามาทำลายบรรยากาศในการน่าเล่นของตัวเกมลง จนทำให้เกมนี้ติดชาร์ตเกม toxic มากที่สุดเกมหนึ่งของโลก แม้ว่าจะออกมาได้ไม่นานก็ตาม ซึ่งฟังดูไปมันก็แย่ใช่ไหมล่ะครับ แต่มันก็มีด้านดีๆเช่นเดียวกันในสังคมเกม Valorant เพราะว่าเหรียญก็มี สอง ด้านอยู่เสมอ เมื่อมีความ toxic มันก็มีบางครั้งที่ผู้เล่นได้เจอผู้เล่นดีๆทำให้เกิดความสนุกในการเล่นเกม และมันก็ทำให้พวกเขาเหล่านั้นได้สานสัมพันธ์จนเป็นเพื่อนหรือว่าแฟนกันเลยก็มี และคำว่าแฟนเนี่ยแหละครับที่เป็นประเด็นจนเราต้องมาพูดถึงกันในวันนี้ เพราะว่ามันคล้ายกับเหตุการณ์ที่เรากำลังเล่า มันก็เกิดขึ้นในไทยเช่นเดียวกันอยู่บ่อยครั้ง และเราเองก็เพียงแค่ต้องการนำเสนอเรื่องราวนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์เท่านั้น โดยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ของเดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง ทางเจ้าที่ตำรวจของเมืองโอร์แลนโด ของรัฐฟลอริดาได้รับการแจ้งเหตุว่ามีการฆาตกรรมเกิดขึ้นภายในบ้าน โดยผู้ก่อเหตุนั้นเป็นพี่สาวของผู้เสียชีวิต เมื่อทางเจ้าที่ตำรวจไปยังจุดเกิดเหตุนั้นก็พบผู้เสียชีวิตหนึ่งคนเป็นน้องสาว โดยมีพี่สาวซึ่งเป็นคนก่อเหตุรอมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่อยู่ สืบสวนไปนานก็พบว่าพี่สาวมีอายุ สิบเอ็ด ปี ส่วนน้องสาวนั้นมีอายุ ยี่สิบ ปี เจ้าหน้าที่ได้มีการสืบสวนเรื่องราว โดยทางผู้ก่อเหตุได้ให้การไว้ว่า เธอมีแฟนหนุ่มที่มีความสัมพันธ์แบบระยะไกลและคบกันมากว่า ห้า ปีแล้ว ซึ่งในพักหลังนั้นแฟนหนุ่มของเธอมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป และไม่ได้เหมือนกับช่วงที่ผ่านมา ตัวของผู้ก่อเหตุเมื่อเห็นว่าเป็นแบบนี้ ก็เลยได้มีการดูพฤติกรรมของแฟนหนุ่มว่าเขานั้นชอบทำอะไร และเขาก็ได้พบว่าชอบเล่นเกม Valorant เป็นอย่างมาก แต่ว่าชายหนุ่มกับการเล่นเกมนั้น มันก็อาจจะฟังดูเป็นอะไรที่เข้าใจได้ว่าเขานั้นอาจจะมีความจริงจังในบางครั้งสำหรับการเล่นเกม แต่ว่าเธอเองก็ไปเจอสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลเข้าให้ นั่นก็คือว่าน้องสาวของผู้ก่อเหตุเองก็ชอบเล่นเกม Valorant เหมือนกัน และก็ทำอีท่าไหนไม่รู้ดันไปเจอแฟนหนุ่มของพี่สาว และก็ได้เล่นด้วยกันนับตั้งแต่นั้นมา จนทั้งคู่รู้จักสนิทกัน และเล่นด้วยกันอยู่เป็นประจำ กระทั่งวันหนึ่งผู้ก่อเหตุได้มาพบเจอกับบทสนทนาระหว่างน้องสาว และก็แฟนหนุ่มของเธอที่มันเข้าข่ายไปในเชิงชู้สาว ซึ่งมันก็ทำให้เธอเริ่มสงสัยในตัวของน้องสาวคนนี้มากขึ้นจนกระทั่งฟางเส้นสุดท้ายได้ขาดลงในวันที่แฟนหนุ่มของเธอบอกรักน้องสาวของเธอผ่านเกม Valorant ที่กำลังเล่นอยู่ นั่นจึงทำให้เธอมองว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นกับของทั้งสองคนนั้น มันเป็นเหมือนกับชู้รัก และยิ่งรู้ว่าเป็นน้องสาวของตัวเองที่เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์มันสั่นคลอนลงนั้น มันก็ยิ่งรู้สึกเจ็บกว่าเดิม และหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็เลยวางแผนบางอย่างที่ทำให้เกิดเหตุการณ์สลดขึ้น โดยเธอนั้นได้มีการสั่งอาวุธมีดสั้นมาจากเว็บซื้อขายออนไลน์ชื่อดังแห่งหนึ่ง และเมื่อได้อาวุธมาแล้วเธอนั้นก็ได้ซ่อนมันเอาไว้นานกว่าสองอาทิตย์ด้วยกัน และตัวของเธอเองก็ได้ให้การเพิ่มเติมว่า เธอนั้นรู้ว่าในแต่ละวันของครอบครัวของตัวเอง พวกเขามีกิจวัตรอย่างไรบ้าง และมันก็ทำให้เธอเห็นว่าจะต้องลงมือก่อเหตุเมื่อไหร่ โดยผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิตนั้นอาศัยอยู่ในห้องนอนร่วมกัน และเมื่อผู้เสียชีวิตหลับสนิท ผู้ก่อเหตุก็เลยใช้อาวุธที่ตัวเองซ่อนเอาไว้ มาใช้ในการปลิดชีวิตน้องสาวของตัวเองลงอย่างเลือดเย็นซึ่งหลังจากก่อเหตุแล้ว เธอก็ได้โทรหาตำรวจให้เข้ามาที่เกิดเหตุ และก็จับกุมเธอไป ซึ่งผู้ก่อเหตุนั้นก็ถูกนำตัวฝากขังได้ทันที และเมื่อฟังมาถึงจุดนี้ เราก็พูดอย่างเต็มปากเลยว่า มันไม่ได้เกิดจากการเลียนแบบพฤติกรรมจากเกมแต่อย่างใด แต่มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของทั้งสามคนเท่านั้น รวมไปถึงมีเรื่องราวของการชู้สาวเกิดขึ้นอีกด้วย จนนำไปสู่เรื่องที่น่าสลดที่เกิดขึ้นซึ่งเรื่องราวในทำนองนี้มันก็เกิดขึ้นอยู่หลายต่อหลายครั้งในประเทศไทย กับเกมประเภทที่หลายคนน่าจะคุ้นเคย อย่าง Grand Theft Auto ในเซิร์ฟเวอร์ของ FiveM ที่มันจะให้ผู้เล่นได้เข้าไปสวมบทบาทภายในเกม หรือที่เรียกว่า ไอ ซี โดยในตัวเกมนั้นผู้เล่นได้ต้องสร้างเรื่องราวต่างๆขึ้นมา และก็เป็นผู้สร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครต่างๆ รวมไปถึงมีการสร้างครอบครัวภายในเกมอีกด้วย บางครั้งเองผู้เล่นบางส่วนก็ได้แฟนจริงๆจากการเล่นเกม FiveM ก็มีเช่นเดียวกันทว่าเรื่องความสัมพันธ์นั้นมันก็สามารถสั่นคลอนได้เสมอ โดยเราจะยกตัวอย่างเคสที่คล้ายกันกับที่เกิดขึ้นกับหนุ่มชาวไทยที่เสียแฟนสาวที่คบกันมากว่าสามปี ให้กับหนุ่มจาก FiveM ครับ ซึ่งมันก็เป็นการเจอกันในเกมเช่นเดียวกันกับเรื่องที่เราได้กล่าวไปก่อนหน้านี้สำหรับเรื่องราวนี้มันก็เกิดขึ้นกับหนุ่มชาวไทยที่เขาได้คบกับแฟนมามากกว่าสามปีด้วยกัน วันหนึ่งเขาก็ได้ตัดสินใจซื้อเกม GTA ไฟว์ มาเล่นเพื่อที่จะเล่นในโหมดออนไลน์ โดยได้มีการชวนแฟนสาวของตัวเองมาซื้อเกมนี้ด้วยกัน อย่างไรก็ตามใครที่เล่นเกม จี ที เอ ออนไลน์นั้นก็จะรู้ดีว่ามันต้องมีความ grinding ที่สูงมาก เพื่อให้ได้สิ่งของหรือว่าธุรกิจต่างๆที่ต้องการ ซึ่งมันก็เลยทำให้แฟนหนุ่มของเขานั้นรู้สึกเบื่อ และก็เลยทำการตัดสินใจไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ FiveM แทน เพราะมองว่าเป็นการเข้าไปคุยกับผู้เล่น และก็ได้มีการทำอะไรที่มากกว่า ถึงกระนั้นเมื่อทั้งคู่ได้เล่นเกม GTA ไฟว์ ในเซิร์ฟเวอร์ FiveM มาสักระยะ ทางด้านของฝ่ายชายก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างจากตัวแฟนสาว ไม่ว่าจะเป็นการใส่ใจในการเล่นเกม FiveM จนไม่สนใจตัวของแฟนหนุ่ม และนั่นก็ทำให้ความสั่นคลอนเริ่มก่อตัวขึ้น เพราะว่าทั้งสองได้มีการทะเลาะกันบ่อย หลังจากทางด้านของผู้ชายเองก็ยังพบกับการสนทนาระหว่างแฟนสาว และหนุ่มจาก FiveM อีกด้วย โดยมีการสนทนาเชิงชู้สาว จนมันทำให้เกิดการทะเลาะที่มากกว่าเดิม ก่อนที่ทางแฟนสาวจะตัดสินใจแยกทางออกมาอยู่คนเดียว จากนั้นเมื่อแฟนหนุ่มได้ช่วยผู้หญิงขนของมายังหอใหม่ ก็ดันไปพบกับข้อความการสนทนาระหว่างแฟนสาวและหนุ่มคนเดิม โดยมีการโอนเงินค่าหอให้ ห้าพัน บาท รวมไปถึงแนะนำหอพักในย่านดังกล่าวอีกด้วย นั่นจึงเป็นเหมือนกับความสั่นคลอนที่ระเบิดออก และทำให้ทั้งสองทะเลาะกันหนักกว่าเดิมที่เคยมีมา แต่ว่าแฟนสาวเองก็ยังขู่ว่าจะบล็อกช่องทางการติดต่อทุกอย่าง นั่นจึงทำให้ดีกัน แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปนั้น แฟนหนุ่มก็พบว่าตัวเองโดนบล็อก และเมื่อเอาเฟซเพื่อไปค้นหา ก็พบว่าทั้งแฟนสาว และหนุ่มใน FiveM นั้นได้ลงรูปบอกรักกันด้วย สิ่งนี้จึงทำให้ชายหนุ่มได้ตัดใจ และบล็อกแฟนสาวทุกช่องทาง พร้อมกับตัดพ้อว่าคบมา สาม ปี แพ้ให้กับหนุ่ม ไอ ซี ที่จ่ายค่าหอให้ ห้าพัน เรื่องราวเหล่านี้มันก็แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์นั้นในบางครั้งมันก็สามารถสั่นคลอนลงได้จากการที่เจอกับผู้คนในโลกออนไลน์ แต่ความแตกต่างระหว่างสองเรื่องราวนี้ก็คือเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่น่าสงสาร แต่อีกเรื่องหนึ่งก็ดูเป็นเรื่องที่น่าสลดเป็นอย่างมาก แต่ในเรื่องราวแรกนั้นมันก็เหมือนจะบานปลายที่พี่น้องไม่มาคุยเคลียร์กัน จนมันกลายเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แน่นอนว่าพวกเราชาว Bangkok Esports ก็เพียงต้องการนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่เราก็เชื่อว่าผู้ชมของเราทุกคนมีวิจารณญาณมากพอที่จะรู้ได้ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนที่ผิด ดังนั้นเรื่องราวไหนที่ผ่านไปแล้ว เราก็อยากให้ทุกคนเรียนรู้ไว้เป็นอุทาหรณ์และบทเรียนชีวิตนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ